7 สัญญาณที่บอกว่าใครที่มีลักษณะลายมือแบบนี้หรือสัญลักษณ์แบบนี้ จะมีดวงถูกลอตเตอรี่หรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลาภลอยนะคะ สัญญาณแรกเลยค่ะ ถ้าในลายมือของใครมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดขึ้นที่เส้นชีวิต สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความโชคดี ถ้าบนเส้นชีวิตมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมเกิดตรงไหน ก็จะมีโชคในช่วงอายุที่สามเหลี่ยมนั้นปรากฏอยู่ในบนเส้นชีวิตนะคะ ถ้าสามเหลี่ยมอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นใกล้ๆช่วงสตาร์ทของเส้นชีวิต หมายความว่าจะรวยตั้งแต่อายุน้อยๆถ้าสามเหลี่ยมอยู่บริเวณกลางๆของเส้นชีวิต ก็หมายความว่าจะรวยในช่วงกลางวัย และสามเหลี่ยมอยู่ที่ปลายเส้นชีวิต ก็จะรวยในช่วงบั้นปลายนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปค่ะ มีเส้นอาทิตย์ อยู่ที่บริเวณเส้นสมองแล้วพุ่งขึ้นไปชัดๆ บริเวณเนินอาทิตย์ และเป็นเส้นที่ไม่ขาดไม่มีเกาะ ไม่มีเส้นขีดขวาง เป็นเส้นชัดๆ สวยๆ คมๆ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้จะเป็นคนที่ร่ำรวย มีโอกาสที่จะได้ช่วงจังหวะที่ดี หรือว่าชีวิตได้มี timing ที่ดีนะคะทำให้มีโชค จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าทำธุรกิจนะคะที่มีความเสี่ยง และมีโอกาสร่ำรวยได้ ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์รูปตรีศูลนะคะที่อยู่บริเวณเนินอาทิตย์ เส้นอาทิตย์จะอยู่ตรงเส้นใจก็ได้ หรือจะยาวลงมาก็ได้ แต่ขอให้ปลายเส้นอาทิตย์เป็นลักษณะตรีศูลนะคะ หรือสามง่ามแยกออกมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสร่ำรวยแบบไม่คาดฝัน ถ้าใครที่มีลักษณะแบบนี้ยังไงก็มีโชค ยังไงก็มีโอกาสได้โชคก้อนโต ได้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้นะคะ สัญลักษณ์รูปต่อไปค่ะ คนที่มีเส้นจากเนินจันทร์แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะคะ โค้งขึ้นไปที่เนินพุธ แล้วก็มีเส้นแยกออกมาทางเนินอาทิตย์ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นยาลางสังหรณ์ก็คือเส้นจากเนินจันทร์โค้งเข้าไปหาเส้นอาทิตย์ และมีเส้นที่แยกออกจากเส้นยาลางสังหรณ์พุ่งไปทางเนินอาทิตย์ นั่นก็หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่มี sixth sense มีสัญชาตญาณมีลางสังหรณ์อาจจะเป็นคนที่ฝันแม่นหรือได้ เลขนะคะ ที่จะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วถูกรางวัลมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์รูปต่อไปนะคะการที่มีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่บนเนินอาทิตย์นะคะ จะเป็นดาว6แฉกก็ได้หรือดาว8แฉกก็ได้ลักษณะแบบนี้อยู่ที่เนินอาทิตย์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสถูก หวยถูกลอตเตอรี่มีโชคทางด้านการเสี่ยงนะคะ เส้นต่อไปนะคะคือการที่ มีเส้นวาสนาแล้วมีเส้นจากเส้นวาสนาแยกขึ้นไปที่เนินอาทิตย์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะว่าจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันจะ มีโชคแบบฟลุกๆนะคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ และ สัญลักษณ์สุดท้ายคือสามเหลี่ยมบนเนินเนปจูนนะคะ คือเป็นลักษณะสามเหลี่ยมที่มีฐานจากเส้นสร้อยข้อมือนะคะและสามเหลี่ยมนี้อยู่ตรงบริเวณเนินเนปจูน เนินเนปจูนเป็นเนินที่มีการแปรปรวนแปรเปลี่ยนนะคะ ไม่แน่ไม่นอนดังนั้นสัญลักษณ์ดีๆเช่นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเนินแห่งการแปรปรวนแปรเปลี่ยนไม่แน่ไม่นอนก็หมายถึงการที่จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันมีโชคแบบฟลุกๆซึ่งอาจจะหมายถึงการถูกหวยถูกลอตเตอรี่การได้รางวัลจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจับฉลาก ชิงรางวัลต่างๆได้ด้วย และนี่ก็คือ7สัญญาณที่บ่งบอกว่าจะมีโชคมีโอกาสที่จะรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกลอตเตอรี่ถูกหวยหรือจากการเสี่ยงจับฉลากรางวัลชิงโชคต่างๆนะคะโชคลาภที่ได้มาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบฟลุกๆค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มี1ใน7สัญลักษณ์นี้หรือมีหลายสัญลักษณ์ก็ได้ใน7สัญลักษณ์นี้ถือได้ว่าคุณเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งค่ะมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับเขาค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะเพราะลายมือเส้นหรือสัญลักษณ์ที่อาจารย์ได้กล่าวไปทั้ง7สัญลักษณ์นะคะ มันเป็นเส้นย่อยๆซึ่งสามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้ค่ะ ในลายมือของคนเราสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ลายมือเปลี่ยนแปลงได้จากการกระทำจากบุญกรรมที่เจ้าชะตาเป็นผู้กระทำถ้าอยากมีโชคก็หมั่นทำบุญทำทาน เพราะทานจะทำให้รวยนะคะ อานิสงส์ของการให้ทานจะทำให้เกิดโชคลาภเข้ามา ดังนั้นถ้าอยากมีสัญลักษณ์ดีๆ เส้นดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภเงินทอง หมั่นทำทานบ่อยๆค่ะเป็นการเสริมดวงทำให้ดวงดีมีโชคลาภและเส้นดีๆ สัญลักษณ์ดีๆ ก็จะเกิดขึ้นในลายมือค่ะ